ไปกินกระเพาะปลาเจ้าจึงของสะพานยูงกันจ้า กระเพาะปลาหนึ่งถ้วย ตักกระเพาะปลาให้พี่หนึ่งถ้วย กระเพาะปลาเจ้านี้จึงมากนะเธอ อร่อยเวอร์วังอ่ะ อร่อย อร่อยตรงไหนต้องถูกด้วย ถ้วยละสามสิบหรือสามห้าประมาณนี้ปลาเจ้าจึงจ้า สะพานยูงระนองนะคะ ใส่น้ำส้ม หนึ่งช้อน
น้ำส้มหนึ่งช้อน
เอามาใส่ตรงนี้พี่จะถ่ายวิดีโอ และเอาขนมจีบยี่สิบ
น้ำจีบยี่สิบด้วยพี่กอง
กินกระเพาะปลาใส่ขนมจีบอร่อยเวอร์วัง เดี๋ยวเบลน้ำส้มมาดิ น้ำส้มนี่เขาปั่นเองนะ ใส่ไปเลยหนึ่งช้อนจะน้องจ๋าแบบซีซ่า กระเพาะปลา กระเพาะปลาแท้ๆนะคะทุกคน กระเพาะปลาแล้วก็เราก็ใส่ขนมจีบไปด้วย ขนมจีบจีบก็ร้อนมากๆเลย ใส่ขนมจีบด้วยจ้ะ สูตรนี้ใครกินตามได้นะ อร่อยมาก กระเพาะปลาแบบจึ้งๆเลยจ้า มากินกระเพาะปลากันค่ะทุกคน กระเพาะปลา กระเพาะปลาน้ำแดงแล้วก็ใส่ ใส่อันนี้ด้วยเนาะ เขาเรียกว่าขนมจีบจ้ะ กับขนมจีบปู กระเพาะปลา ดูกระเพาะปลา ถ้วยละสามสิบห้าบาท เนื้อกระเพาะปลาเป็นชิ้นๆ จึงมากค่ะเจ้านี้จึงมากๆเลยค่ะ ทานกระเพาะปลากันทุกคน มาทานกระเพาะปลากันค่ะ เดี๋ยวขยับกล้องใกล้ๆหน่อย อยากให้เพื่อนได้ ได้ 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 ได้กิน ได้ ได้ อยากให้สัมผัสรสชาติจังเลยอ่ะ อืม อร่อยค่ะ ร้อน เผ็ดหอม กระเพาะปลาเป็นชิ้นๆ กระเพาะปลาของแท้นะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่หนังนู่นนะ อร่อย ใส่ขนมจีบด้วยจ้า มาทานกระเพาะปลากันค่ะทุกคน จึงมาก จึงค่ะ ถ้าสาเทศว่าอร่อย อร่อย อ๋ออันนี้มีไข่นกด้วยมีไข่นก มีไข่นกมีเห็ดหอมแล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้ขนมจีบเราซื้อมาใส่ตอนหลังเจ้าเดียวกันเป็นขนมจีบปูเนาะ ร้อนมาก อืม ร้อนมากๆขอเป่าก่อนร้อนกินไม่ได้ ร้อน เราให้ให้เราไปทำในบ้านไม่ได้อะ ที่ตั้งเราอยู่หน้าตลาดส่วนมากอะ กระเพาะปลาอาหารเช้าจ้า อืม ขนมจีบนี่นะไส้เขานะ มันจะไม่แข็งมันจะนิ่มๆอร่อยอร่อยอ่ะ ใช้หมูสับกับเนื้อปู นี่กระเพาะปลา อร่อยเวอร์ จึงมากเลยค่ะจึงจึงเลยค่ะกระเพาะปลาแบบจึงจึงถ้วยละสามสิบห้าบาท แล้วก็ใส่ขนมจีบยี่สิบก็เป็นห้าสิบห้าต่อถ้วยเนาะ ก็ไม่แพงค่ะไม่แพงไม่แพง ราคานี้ไม่แพงค่ะ นี่เห็ดหอม เห็ดหอม ขนมจีบ ร้อนมาก ร้อน ใครเข้ามาช่องสาสาวใต้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะมาทานอาหารเช้ากับพ่อปลา แล้วก็ใส่ขนมจีบอร่อยมากๆ